สวัสดีครับผมชื่อ Paing Takhon นะครับวันนี้อากาศดีนะครับ and then ดูแลตัวเองดีๆนะครับสบายดีไหมไม่สบาย <laughs> กินข้าวยังกินแหละ wait ผมชอบซาลาเปาส้มตำก๋วยต้มยำกุ้งก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกน้ำพริก and wait อันนี้เท่าไหร่นะครับ <laughs> For shopping 20 and I can count Thai number 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 20 <laughs> ขอบคุณนะครับ Yeah. <laughs> Bye.